วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกยุค เอ ไอ จะเป็นใครไม่ได้หรอกครับ Sam Altman ตำนานบทใหม่ เอ ไอ เปลี่ยนโลก Sam Altman เกิดเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในเมืองชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา เขามีความสนใจในคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เด็ก เริ่มเขียนโปรแกรมตั้งแต่อายุ แปด ขวบ เขาศึกษาต่อด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และลาออกหลังจากเรียนได้ สอง ปี เพื่อมาพัฒนาแอปพลิเคชันชื่อ Loop เป็นแอปพลิเคชันที่ให้ผู้ใช้แชร์ตำแหน่งให้กับเพื่อน คล้ายๆกับแอป Find My ของ Apple ในปัจจุบัน และต่อมาได้กลายเป็นหนึ่งใน แปด บริษัทสตาร์ทอัพกลุ่มแรกของบริษัท Y Combinator ซึ่งเป็นบริษัทที่สนับสนุนสตาร์ทอัพต่างๆ โดยการให้เงินทุนทรัพยากรสำหรับการดำเนินธุรกิจและคำปรึกษา หลังจากนั้น Loop ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนมีมูลค่าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ต่อมาในช่วงปี สองพันสิบสี่ แซมก็ได้ขึ้นเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Y Combinator และได้สนับสนุนบริษัทต่างๆมากมาย เช่น Airbnb Dropbox Stripe Reddit Asana Instacart และ Pinterest และในช่วงปี สองพันสิบห้า เขาได้ก่อตั้งบริษัท OpenAI ร่วมกับ Elon Musk Ilya Sutskever Greg Brockman John Schulman และ Wojciech Zaremba โดยเริ่มต้นจากการเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไร และมุ่งมั่นพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่ปลอดภัยและเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ ต่อมาในปี สองพันสิบแปด อีลอน มัสก์ได้ลาออกเนื่องจากมีความเห็นไม่ตรงกัน และในปี สองพันสิบเก้า แซมได้ออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Y Combinator และมารับตำแหน่ง ซี อี โอ ที่ OpenAI แซมได้ปรับเปลี่ยน OpenAI มาสู่ธุรกิจแสวงกำไรอย่างเต็มตัว และภายในไม่กี่เดือนก็สามารถระดมทุนจาก Microsoft ได้ถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ และได้เปิดตัว ChatGPT วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง จนกลายเป็นแพลตฟอร์มโตเร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยมีผู้ใช้ถึง หนึ่ง ล้านคนในเวลาเพียงไม่ถึงสัปดาห์ และเมื่อ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ChatGPT ได้กลายเป็นแอปพลิเคชันที่มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนต่อเดือน กลายเป็นแอปที่เติบโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ ทำไม Sam Altman ถึงสามารถสร้างปรากฏการณ์ เอ ไอ ให้กับโลกได้ขนาดนี้ หนึ่ง วิสัยทัศน์ เขาเชื่อมั่นว่า เอ ไอ จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างมหาศาล วิสัยทัศน์นี้ดึงดูดนักวิจัยชั้นนำทั่วโลกมาร่วมงานกับ OpenAI สอง การระดมทุน เขาสามารถระดมทุนได้มหาศาลจากนักลงทุนชั้นนำ จึงทำให้เขามีเงินทุนที่สนับสนุนทรัพยากรในการทำงานได้อย่างเต็มที่ สาม ทีมที่แข็งแกร่ง OpenAI เป็นบริษัทที่นักวิจัยและวิศวกร เอ ไอ ระดับแนวหน้าของโลกมารวมกัน สี่ การเปิดเผยเทคโนโลยี OpenAI แชร์ผลงานวิจัยและโค้ด Open Source ส่งเสริมความร่วมมือในชุมชน เอ ไอ ซึ่งจะช่วยให้การพัฒนา เอ ไอ เป็นไปอย่างก้าวกระโดด ห้า ผลิตภัณฑ์ OpenAI ประสบความสำเร็จในการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ล้ำสมัย เช่น ChatGPT และ DALL-E เทคโนโลยีเหล่านี้สามารถสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ เอ ไอ ในอนาคต เทคโนโลยี เอ ไอ จะไปได้ไกลถึงขั้นไหน เรามารอดูไปด้วยกันนะครับ